This is goodbye, my dear, but I am satisfied. I choose to lie with Godwyn of my own will, not the remains of one chosen for me, and I will bear a child who will inherit your warmth too. What greater blessing could there be but to be born a deathbed companion? This is good, but I choose to, and I will bear who will inherit what greater
เอาละครับ สวัสดีทุกคนนะครับนี่ทุกคนต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง vampireblood นะครับ คือวันนี้ผมก็มีทิปเล็กๆนะครับมาฝากทุกคนนะครับ เนื่องจากท่านหญิงนาลีเฟียผู้วายชนคนนี้ครับเขาจะเวลาเรากด interaction กับเขาเขาจะยอมให้เรากอดครับ แต่ว่าที่ทุกท่านไม่รู้เลยคือเวลาเขากอดนะครับ มันจะมี debuff ขึ้นมา ถ้าสังเกตมุมบนซ้ายอะครับ มันจะมี debuff เห็นไหมครับ เป็นรูปสีแดงลงแสดงว่าเลื่อนลง ทุกท่านในตอนต้นเกมคงสงสัยว่าอ้าวชิบหายแล้วแล้วกูจะเอาออกยังไงวะ เพราะว่า ถ้าเกิดไม่ได้ดูตัว ถ้าเกิดไม่ได้อ่านรายละเอียดของไอเทมดีจะไม่รู้เลยนะครับ แล้วมันจะติดไปจนถึงตอนปลายเกมเหมือนผมนะครับ ฉะนั้นสิ่งที่ทุกท่านควรทำคืออะไรควรทำอันดับแรกนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากจะเอาออกนะครับ โดยที่สิ่งที่นาลีผู้วายชนเขาแลกกับการกอดของเราคือเขาจะให้ สิ่งนี้มาครับ ความกรุณาแห่งม่าน ซึ่งมันจะเพิ่มความชั่วพันคงชั่วคราวโดยใช้ P นะครับ แล้วเพียงแค่เรากดใช้อันเนี้ยมันก็จะเอาออกให้เลยครับ ทีนี้มันก็จะเอาออกให้แหละครับ แค่นี้นะครับ ก็แค่นี้นะครับสวัสดีครับไปครับ